งวดแรกได้เก็บซ้ำนี่ก็คักเติบอยู่เนาะพี่น้องเนาะพวกเจ้าว่าบ่ เอาอันนี้อีเหลียงตัวนี้อีเหลียงอันคนละรุ่นนี่กินได้เด้พี่น้องแต่ข่อยบ่เอา พี่หานไปไกลก็ข่อยแล้ว งวดแรกแหกมันก็ได้ซ้ำนี่ก็โอ้ยเลิศแล้วเนาะนี่ น้องเอ้ยบังอ่อนซ้อนอ่อนซ้อนสะอ่อน สะอ่อนคัก ออกแล้วเด้อฝรั่งเศสอ่ะ บอกพี่บอกน้องพุ่นน่ะ นี่นี่ หน้าแห้งยังสิพอมันห่อนเนาะ เอ้ยคักแน่พี่น้องเอ้ย ข่อยอ่อนซ่อน มาเก็บมาเก็บพี่น้องเก็บเก็บ ไปวนมากะลี่อยู่พี่น้อง มันเป็นแซบเลยเตเด้ นี่ วนไปวนมากะลี่อยู่โอ้ยอ่อนซ่อน ตะเว้นก็สิข่อยลงข่อยลงเลยสิคำได้บัดนี้ นี่จุ่มหมกนี่พี่น้อง บัง งามเนาะ พี่ตาหักคือเมลานี่แท้สิเอาผัดผัดให้เมลานี่ เห็นนะ จีจุ่มหมกนี่ เนาะพี่น้อง ไปผัด กำลังสิออกต้องเคลียร์ได้พี่น้องต้องเคลียร์คือเก่า เคลียร์เคลียร์ ทางบรรยากาศในป่า อันนี้อีเหลียงพี่น้อง อีเหลียงจี อันนี้ดำๆนี่กินได้เด้อบุหรี่หืดพี่น้องแต่ว่ามันเฒ่าแล้ว เอาอีเหลียงก่อน อีเหลียงดอกหนึ่ง มันสิว่าได้เฮ็ดผึ่งหวานบ่สนใจอีเหลียงอันนี้อีเหลียงแบบใดนี่อันนี้เหลียงชนิดหนึ่งอีก แต่ว่าบ่ข่อยบ่เอา กินได้คือกันพี่น้องแต่บ่เอา หลายเหลียง เฮ็ดเพิงอันนาฮ้อนกำลังสิออกเนาะ เฮ็ดเพิงอัน เฮ็ดเพิงนาฮ้อนพี่น้องนี่ว่าแม่นเฮ็ดเพิงนาหนาว เบิ่งนี่พี่น้อง มีหนทางเลยดิ เจินเทินอยู่เฮ้ย ติดตามหนทางอ่อนซ่อนเนาะ งัดทางงัดทางงัดทางงัด วายหัวขาดพี่น้อง <laughs> เห็ดเผิงหวานพี่น้องผู้ใดมีเห็ดเผิงขมมาแลกกันได้พี่น้องก็อยากเห็ดเผิงขม <laughs> เห็ดเผิงขมกระแสด้วยพี่น้องต้มน้ำ โอ้มีลูกคูแฝด มันออกน้ำหนทางพี่น้องจ้าน่ะทางเป็นจังสีเบิ่งบวกบวกกันหมูป่าได้นี่หมูป่าอีหลีได้มันหมูป่าอาชเน่เด้หมูป่าอีหลีมาแลดคุลุกคุลุกแล้วก็เกียกขี้ตุ่มอยู่นี่พี่น้อง อยู่ออกน้ำทาง เลาะนำทางอย่างเดียวพี่น้องจ๋านี่พี่น้อง หัวเดินเดินซะ มีพ่อได้เก็บอยู่เด้ แต่ว่ามันบ่แม่นว่าห่างมันบ่แม่นว่าที่เด้พี่น้องห่างๆยังค่อยพอเที่ยหนึงพุ่นน่ะงามอยู่บ่อันนี้บ่มีหนอน ห่างๆย่างไปเรื่อยๆยังค่อยพอพี่น้อง มันก็เที่ยแรกเนาะมันปีแรกเนาะวันที่หนึ่งกรกฎาคมเด้นี่พี่น้อง แหกหมานเนอะหนึ่งกรกฎาคมเฮ็ดออกแล้วให้เบิ่งนี่พี่น้อง ลิมาดกินหัวขาดให้มันกินซะเนาะเขาจะหยาดมันเถอะเนาะพี่น้องยุงหลายหลาย อันนี้อันนี้มันเอาได้บ่นี่ เอาได้อยู่นี่มันกินเลี้ยกิน เอาได้อยู่ ออกอีหลีตรงมาใหม่ พี่น้องจ้าของตาออกใหม่นี่ นี่ โอ้ย งามงามงามมือนี้ อันที่สอง ที่สองที่สอง มองนี่มองเคยเห็นมาที่มันออกเถ่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะค่อยเลยมาหลอกสอง สามเห็นน้ำข่อยบ่พี่น้องอันสาม อันสามพี่น้องอันสี่พุ่นน่ะ จูมุบอยู่ สี่ข้านเอาพี่น้องจ๋า ตื่นเตียวตื่นเตียวบนบ่นี่ มันสีคือใบใหม่เนาะ พี่น้องฮะ ยางออมมามาพอ ฮะ งาม มันมีหนอน มันซุ่มเพราะว่าฝนตกเมื่อวานนี่พี่น้อง หาอันหกอยู่ใส่แนมซอยกันพี่น้องหาอันหก เอ้ยพวกนี้เอาได้บ่ล่ะบานตะเหิงบู เอาได้อยู่ดอกเล็บไปเล่มแกงเนาะพี่น้องบ่แม่นดีหมาจ้าเอ๋ข่อยกินน้ำแน่ เออมีหนอนจักหน่อย เล่มแกงสองพี่น้อง สามเห็ดตูหมูอยู่นี่ เห็ดตูหมูอยู่พี่น้อง สาม บ่ได้เอามีดมาน้ำพี่น้องเจ้าว่ากันเด้อมาจอบซื่อๆเด้บ่คิดว่ามันสิออกได้พี่น้องมานมาน มาจอบซื่อๆแต่กะมาน มันออกเองได้พี่น้องมัน เขาบ่หัวมันสิออกบ่ออกเขามาจอบเนาะ พี่หานส่วนข่อยมาจอบอันนี้เอาได้บ่ อันนี้มีหนอนบ่นี่เอาได้บ่พี่น้องขอกินได้บ่มีหนอนเอาปล่อยมันไว้ซะเนาะ ปล่อยมันไว้ซะอันนี้ก็เอาบ่ได้ มาจอบเบิ่งได้อีหลีพี่น้องจ้า ไปจอบเบิ่งเด้อหมูเจ้าห้ามได้ ห้ามหมานคือข่อย ดอกนีลี่พี่น้องสีใบไม้กับสีเห็ดสีเดียวกันมั้งนี่ <laughs> ลี่พี่น้องจ้าลี่ลี่ลี่ ต้องเร่งดีๆเร่งเร่งเร่งคักๆแน่ๆนะพี่น้อง ได้หลายแล้วเด้ พี่น้องลี่เพิ่นลี่ เพิ่นลี่เพิ่นลี่จ้าเอเบบี้ดอน <laughs> จ้าเอเบบี้ดอน ลี่ดีขนาดเด้อเจ้าเด้อ ลี่ดีขนาดพี่น้องพวกเจ้าเห็นคือข่อยบ่เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ นี่เห็ดภูอิสภูวูเพิ่นลี่ อึ๊บจ้าเอเบบี้ดอน นี่พี่น้องเห็ดเพิงหวานเด้อพี่น้องว่ามันเห็ดเพิงขม หวานกับแซ่บขมกับแซ่บคือกันแซ่บเบิด มีหวานเราก็อยากขมเนาะพี่น้อง ไม่มันมันเถามันออกก่อนหมูมันเถาตะเหิงบุ มีอีกไหมจ้า มีอีกไหมจ้า ออกตั้งหัวปีเด้อพี่น้องมื้อนี้วันที่หนึ่งเด้อวันที่หนึ่งกรกฎาคมเนาะคันมันยาวเขาก็สิ ตัดเป็นตอนให้พี่น้องเบิ่งเนาะ เพราะว่ายาวหลายก็สิ บายาวโพดแล้วเนาะพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจอีกครั้งเด้อค่ะเด้อมาเบิ่งเห็ดน้ำข่อยเนาะ นี่เถาเอาบ่ได้พี่น้องจ้า ให้แมงลิ้นหมากินซะ มาเบิ่งเห็ดไข่พี่น้อง พอเห็ดไข่ดอกหนึ่งเห็ดไข่ทอดก็แซ่บ สุกก็แซ่บ เห็ดไข่เห็ดไข่ เว้ย แมงลิ้นหมาเอาบ่ล่ะให้มันกินซะแหละ นี่นะเห็ดไข่นะพี่น้อง เอาเลยเนาะเอาไปซุปไปล้างดีๆแมงลิ้นหมากินมั้งพี่น้อง เห็ดไข่ดอกหนึ่ง พี่น้องดอกสอง เห็ดไข่ โอ้ตั๊กแตนปาด ว่าถือกิน หอมแต่ก็บ่หอมทั่วบ้านเฮาเด้อพี่น้องเพราะว่ามันดินคนละดินเนาะ มึงนี่พี่น้อง ตาในถุงพี่หาน โอ้ยในถุงข่อย งามคักพี่น้อง อันนี้ขวด เก็บไปทีม <laughs> อันนี้เก็บไปทีมกุ๊กกูนะพ่อ <laughs> ไปพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจสิเข้าบ้านเราเด้อพี่น้องวันนี้มื้ออื่นมาใหม่เบิ่งบรรยากาศ อืมขอบคุณทุกกำลังใจจ้าขอบคุณ โชคดีมีสุขทุกทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อร่ำรวยร่ำรวยรวยสวัสดีค่ะพี่น้องนี่ได้พี่น้องจ้า หมูนี่ดอกจีเนาะ อันนี้ดอกบาน ร่วมเห็ดมันปูก็ได้เห็ดร่วมพี่น้อง แซ่บๆขอบคุณทุกกำลังใจจ้า มาเด้อมาไปแกงพี่น้องจ้า